มวยไทยโบราณอะไรนั่น ใช้ไม่ได้ผลหรอก เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดู มาจากไหนก็เข้ามาเลย คำพูดถากถางนั้นมาจากนักชกดาวรุ่งตัวแทนจากเยอรมัน นิโค ไฟเออร์แมน แม้จะอายุแค่ สิบแปด ปี แต่เขาคือผู้ครองแชมป์ยุโรปอย่างไร้พ่าย เป็นของจริงในวงการ ความเร็วในการแตะของเขาสูงถึงวินาทีละ สิบเอ็ด เมตร ทุกครั้งที่ปลายเท้าของเขาสะบัดผ่านอากาศ ผู้ชมต่างส่งเสียงฮือฮา เด็กหนุ่มผู้ถูกยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะ ดัง อสนีสีแดง กลับกลายเป็นคนยโสโอหัง ไม่เว้นแม้แต่ต่อหน้ากล้อง เขายังคงยั่วยุไม่เลิก นี่จะให้ชกกันจริงๆเหรอ มันไม่กลายเป็นคดีทำร้ายร่างกายเหรอ แม้แต่นักข่าวที่ถามคำถามนี้ เขาก็ตอบกลับด้วยใบหน้าเรียบเฉย และรอยยิ้มเยาะหยัน ก็แค่มวยโบราณนั่นน่ะสิ ต่อให้โดนเข้าจังๆก็ไม่เจ็บหรอก ถ้าอย่างนั้น ฉันจะพิสูจน์ให้ดูเอง ถ้าคิดว่าหยุดลูกแตะของฉันได้ ก็เข้ามาเลย เขาพูดอย่างไม่แยแส และดูไร้มารยาท ราวกับเด็กที่กำลังท้าทายสัตว์ในกรง แต่คำพูดนั้นกลับไปจุดไฟให้ลุกโชนขึ้นมา บรรดาผู้คร่ำหวอดในวงการศิลปะการต่อสู้ และนักมวยที่อยู่ในสนามวันนั้น ต่างมีสีหน้าเคร่งเครียด ท่ามกลางแสงแฟลจากสื่อต่างชาติที่สาดส่องไม่หยุดหย่อน ผู้จัดงานได้โค้งคำนับเล็กน้อยก่อนจะประกาศคู่ชกด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ขอประกาศคู่ชกในรายการ ตัวแทนจากเยอรมัน นิโค ไฟเออร์แมน ปะทะกับ ตัวแทนจากประเทศไทย อาจารย์ชาญชัย ทันทีที่สิ้นเสียงประกาศ ทั้งสนามก็ตกอยู่ในความเงียบงัน แต่ความตกตะลึงที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เมื่อภาพของคู่ต่อสู้ปรากฏขึ้นบนจอ มันคือภาพของชายชราผอมแห้ง ผมขาวแซมดำ ริ้วรอยรอบดวงตาลึก ผิวคล้ำราวกับดิน ไม่ว่าจะมองมุมไหน ก็ไม่ใช่คนที่จะขึ้นมาบนเวทีชกมวยได้เลย ท่ามกลางเสียงฮือฮา มีคนหนึ่งพึมพำออกมา อาจารย์ชาญชัย อายุ เจ็ดสิบ ปี ใช่แล้ว อายุ เจ็ดสิบ ปีทันทีที่ได้ยินอายุของเขา ปฏิกิริยาของผู้ชมก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง โกหกหน้า คงมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่ๆ ผู้จัดเอาจริงดิ เสียงวิจารณ์ดังขึ้นจากทุกทิศทาง บางคนเริ่มหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาค้นหาชื่อนักมวย แต่ข้อมูลที่พบกลับมีเพียงน้อยนิด ชื่อของเขาปรากฏอยู่ในบันทึกการแข่งขันเก่าๆ แต่แทบไม่มีรูปถ่ายหรือประวัติให้เห็นเลย คู่ชกเป็นตาแก่จริงๆด้วยวะ นี่มันจะเรียกว่าการแข่งขันได้เหรอ ไม่ไหวหรอกหน้า ต่อให้เป็นปรมาจารย์แค่ไหน อายุ เจ็ดสิบ ก็ไม่ไหวแล้ว บรรยากาศในสนามเทไปทางชัยชนะของนิโคอย่างสมบูรณ์ บนโซเชียลมีเดียก็มีความเห็นไปในทางเดียวกัน นี่มันเข้าข่ายทารุณกรรมคนแก่นะ ประเทศไทยนี่ล้อกันเล่นหรือเปล่า แต่เวทีได้ถูกจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว นนท์การแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับนานาชาติ รอบชิงชนะเลิศแห่งยุโรป ชายคนหนึ่งในชุดกางเกงมวยไทยสีขาว เรียบง่าย ยืนหลังตรงสง่า ปรากฏตัวขึ้นข้างเวที อาจารย์ชาญชัย ผมของเขาสีขาวโพลน ผิวหนังเหี่ยวย่น แต่แววตาของเขากลับดูสงบนิ่งและลุ่มลึก การเคลื่อนไหวของเขาเชื่องช้า แต่ทุกหลางก้าวกลับเงียบสงบดุจสายลม เขาเดินมุ่งตรงไปข้างหน้าโดยไม่สนใจเสียงโห่ร้องใดๆ ท่าทางของเขานั้นทำให้เหล่านักมวยผู้มีประสบการณ์ถึงกับลอบกลืนน้ำลาย เมื่อขึ้นไปยืนกลางเวทีนิโคก็ตะโกนเยาะเย้ย มาแล้วเหรอตาแก่ กลับไปก่อนจะลุกไม่ไหวดีกว่านะ แต่อาจารย์ชาญชัยไม่ได้ตอบโต้อะไร เขายกมือไหวอย่างงดงามหนึ่งครั้งแล้วยืนส่งบทนิ่งหนึ่ง ท่าทีของเขาสร้างเสียงหัวเราะให้ผู้ชมบางส่วน แต่ในขณะเดียวกัน ผู้ชมอีกกลุ่มหนึ่งกลับสัมผัสได้ถึงความตึงเครียดที่ผิดปกติในความเงียบสงบทนั้น มีพลังบางอย่างแฝงอยู่ ทุกคนต่างคิดเป็นเสียงเดียวกัน การแข่งขันครั้งนี้ อาจารย์ชาญชัยไม่มีทางชนะ ปู่เฒ่าวัย เจ็ดสิบ จะเอาชนะเด็กหนุ่มวัย สิบแปด ได้อย่างไร แต่ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่า ชายชรานามว่าชาญชัยผู้นี้คือปรมาจารย์มวยไทยสายโบราณในตำนาน ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นที่รู้จักในนาม เงาแห่งโครชะ เขาไม่ตั้งการ์ด ไม่ตะโกนข่มขวัญ เพียงแค่ยืนนิ่งสงบ ในตอนนั้นไม่มีใครเฉลียวใจเลยว่า นั่นคือความสงบก่อนพายุจะมาถึง มาเถอะ มาเป็นสักขีพยานด้วยกันกับข้าพเจ้า มันไม่ใช่เรื่องของพละกำลัง ไม่ใช่เรื่องของอายุ แต่เป็นเรื่องของศาสตร์และจิตใจที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง ในวันนั้น ข้าพเจ้าได้เห็นภาพนั้นกับตาตัวเอง ชายผู้สงบนิ่งกว่าใคร แต่ก็แข็งแกร่งกว่าใคร ชายผู้ที่เพียงแค่ยืนอยู่ตรงนั้น ก็สามารถเปลี่ยนบรรยากาศรอบข้างได้ อาจารย์ชาญชัย แม้ชื่อของเขาจะไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้าง แต่ในอดีตสำหรับคนในวงการมวยแล้ว เขาคือตำนานที่รู้จักกันในนาม เงาแห่งโครชะ เขาไม่เคยขึ้นชกในรายการใหญ่ๆ หรือปรากฏตัวผ่านสื่อ แต่ถ้าเขาขึ้นเวทีเมื่อไหร่ ชัยชนะจะเป็นของเขาทุกครั้ง เขานิ่งสงบดังขุนเขาที่ไม่มีวันสั่นคลอน ว่ากันว่าเขาคือยอดฝีมือผู้เป็นเช่นนั้น ได้ยินมาว่าในวัยหนุ่มเขาเป็นคนเลือดร้อน เคยมีช่วงเวลาที่เขาเชื่อว่ากำปั้นสามารถสื่อสารได้ทุกสิ่ง แต่แล้ววันหนึ่ง เขาก็หายตัวไปจากสังเวียนโดยไม่มีใครรู้เหตุผล มีเพียงลูกศิษย์คนหนึ่งเคยเล่าว่า หลังจากชกเสร็จ อาจารย์พึมพำว่า การทำลายเพียงอย่างเดียว ไม่ได้สร้างสิ่งใดเหลือไว้เลย เบื้องหลังคำพูดนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และการทบทวนตัวเอง ในยุคที่ชัยชนะ คือความถูกต้องเพียงหนึ่งเดียว การแต่คู่ต่อสู้ให้ล้มลงคือบทพิสูจน์ของความแข็งแกร่ง แต่ในแววตาของคู่ต่อสู้ที่พ่ายแพ้ เขากลับเห็นเพียงความโศกเศร้า และวินาทีนั้นเองที่ได้เปลี่ยนบางสิ่งในใจของอาจารย์ชาญชัยไปตลอดกาล จากนั้นมาเขาอุทิศตนให้กับการฝึกฝนอย่างไม่หยุดยั้ง เขาเก็บตัวเงียบอยู่ในค่ายมวยบนภูเขา และฝึกฝนศาสตร์แห่งมวยไทยอย่างลึก ซึ่งเป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปี เขาฝึกฝนวิธีแห่งการ สยบด้วยความนิ่งมองทะลุ โดยที่ไม่ต้องเห็น เคลื่อนไหวดั่งสายลมและสายน้ำ เพียงแค่คงอยู่ก็สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ แล้วทำไมตอนนี้เขาถึงกลับมายืนอยู่บนเวทีนี้อีกครั้ง ทำไมเขาถึงยอมรับคำท้าทายของเด็กหนุ่มคนนั้น ข้าพเจ้าคิดว่า อาจารย์ชาญชัยอาจจะมองเห็นภาพของตัวเองในวัยหนุ่มซ้อนทับอยู่บนตัวเด็กคนนั้น ความเชื่อมั่นในพละกำลังของวัยหนุ่มที่มากเกินไป การพึ่งพาความเร็วมากกว่าสติปัญญา และการเย้ยหยันต่อขนบธรรมเนียม เขาอาจต้องการสอนให้เด็กหนุ่มผู้ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมคนนี้ ได้เข้าใจถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ใช่ด้วยคำพูด ไม่ใช่ด้วยกำปั้น แต่ด้วยการแสดงให้เห็นเป็นประจักษ์ ข้าพเจ้าเชื่อเช่นนั้น แววตาของอาจารย์ชาญชัยในตอนนั้น ไม่ใช่แววตาของนักสู้ที่มองเหยื่อ ไม่ใช่การทดสอบ และไม่มีจิตสังหาร เขาเพียงแค่ต้องการรอดูว่าเด็กหนุ่มคนนั้น จะเผชิญหน้ากับแก่นแท้ของศิลปะการต่อสู้ได้ถึงเพียงใด วันก่อนการแข่งขัน มีนักข่าวไปสัมภาษณ์เขาที่โรงแรม แต่เขาไม่ได้พูดอะไรมากนัก มีเพียงคำพูดสั้นๆประโยคเดียว ไม่ได้ตั้งใจจะทำลาย แค่จะถ่ายทอดให้ดู คำพูดนั้นทำให้นักข่าวสัมผัสได้ถึงบางสิ่ง และไม่ได้ซักถามอะไรต่ออีก ในที่สุดวันแข่งขันก็มาถึง บนกางเกงมวยไทยของเขามีเพียงตัวอักษร เรียบง่ายสองตัวปักอยู่ แม้จะเป็นกางเกงที่เก่าและสีซีด แต่สีของมันกลับดูเข้มข้นกว่ารอยยับใดๆบนสังเวียนเสียอีก ภาพนั้นทำให้ข้าพเจ้าต้องกลั้นหายใจ มันไม่ใช่สัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง แต่เป็นตัวตนและวิถีชีวิตของนักสู้ ท่าทีที่ไม่ตั้งการ์ดแต่ดำรงอยู่ด้วยความเคารพ ท่าทีที่ไม่โอ้อวดในความแข็งแกร่ง แต่เชื่อมั่นในตนเองอย่างเงียบงัน เอาละบัดนี้เรากำลังจะได้ประจักษ์แล้วว่า ชายผู้นี้แบกรับสิ่งใดไว้ และเขากลับมาขึ้นเวทีอีกครั้งเพื่อถ่ายทอดสิ่งใด วันแข่งขัน บรรยากาศในสนามคึกคักและร้อนระอุมาตั้งแต่เช้า ตาแก่นั่นจะชกจริงๆเหรอ ไม่ไหวหรอกน่า เสียงพูดคุยดังเซ็งแซ่ บนเวทีกลางมีมุมแดงและมุมขาว นักชกดาวรุ่งจากเยอรมัน อัสนีสีแดง นิโค ไฟเออร์แมน ถอดเสื้อคลุมออกเผยให้เห็นร่างกายที่กำยำ ผมสีทองตั้งชี้ กางเกงมวยทันสมัย และรองเท้าที่มีโลโก้สปอนเซอร์เด่นหรา เขาหมุนตัวกลางเวทีหนึ่งรอบแล้วกางแขนออกทักทายผู้ชม มาเริ่มกันเลย ถึงเวลาดูแลคนชราแล้ว คำพูดนั้นเรียกเสียงฮาครืน จากผู้ชมบางส่วน พิธีกรบบนเวทีทำหน้าลำบากใจ แต่นิโคไม่สนใจแม้แต่น้อย เขายังทำท่าล้อเลียนเป็นคนแก่ถือไม้เท้า แล้วขยิบตาให้คนดูอีกด้วย และในตอนนั้นเอง บรรยากาศของสนามก็พลันเปลี่ยนไป ชายในกางเกงมวยสีขาว อาจารย์ชาญชัย เดินขึ้นเวทีอย่างช้าๆท่วงท่างียบส่งบทดุจสายลม มุ่งตรงมายังกลางเวที เสียงผู้บรรยายสั่นเล็กน้อย มุมขาว อาจารย์ชาญชัย อายุ เจ็ดสิบ ปี แม้จะเป็นอดีตปรมาจารย์มวยไทยโบราณ แต่การกลับคืนสู่สังเวียนครั้งนี้ เป็นเรื่องที่น่าตกใจอย่างยิ่งครับ ท่ามกลางเสียงฮือฮาและเสียงหัวเราะปะปนกันไป อาจารย์ชาญชัยขึ้นไปบนเวที เขาไม่ตั้งการ์ดไม่หลบสายตา เพียงแค่ยืนตรงสงบทนิ่ง เฮ้ย อย่างน้อยก็ warm up หน่อยสิ เดี๋ยวหลังยอกนะ ปู่ นิโคพูดพลางเริ่มเคลื่อนที่ไปรอบๆเวทีอย่างคล่องแคล่ว ท่าเท้าของเขายอดเยี่ยมมาก เหมือนกับสัตว์ป่าที่กำลังประเมินเหยื่อ สเต็ปเท้าดัง ตับ ตับ กระทบพื้นเวทีเพื่อวัดระยะ แล้วทันใดนั้นเขาก็พุ่งเข้าโจมตี ลูกแตะแรก ลูกแตะก้านคอ เสียงแหวกอากาศดังขึ้นพร้อมกับลูกแตะที่คมกริบราวกับใบมีด แต่อาจารย์ชาญชัยไม่ขยับ ไม่สิ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ขยับ แต่เขาไม่จำเป็นต้องขยับ ลูกแตะของนิโคฟาดผ่านอากาศไป เขาเพียงแค่โยกตัวหลบเล็กน้อยเท่านั้น นิโคจัดท่าทางได้อย่างรวดเร็ว และเตรียมแตะครั้งต่อไป คราวนี้เป็นลูกแตะสองชั้น ที่มีการหลอกหลอก โดนสิเว้ย เขาร้องตะโกนขณะปล่อยลูกเตะออกไป แต่มันก็ทำได้เพียงเฉียดหน้าของอาจารย์ชาญชัยไปอย่างชิวเฉียด เสียงแห่งความสับสนเริ่มดังขึ้นจากหมู่ผู้ชม เอ๊ะ เมื่อกี้เขาหลบเหรอ ไม่นะ ก็เห็นยืนอยู่เฉยๆ แต่ที่แน่ๆ คือบนใบหน้าของนิโคเริ่มมีเหงื่อผุดขึ้นมา ยังไม่มีอาวุธใดสัมผัสโดนตัวอาจารย์ชาญชัยเลยแม้แต่ครั้งเดียว มิหนำซ้ำ เขายังไม่แม้แต่จะตั้งการ์ดด้วยซ้ำ ไม่กางขา ไม่ยกหมัด เพียงแค่ยืนตรงๆเท่านั้น ทีมผู้บรรยายเริ่มสับสน นี่คือการ์ดที่ไม่ตั้งการ์ด เป็นเพลงมวยโบราณที่เรียกว่า ไร้กระบวนท่า หรือเปล่าครับ คำพูดนั้นทำให้ผู้มีประสบการณ์ด้านมวยไทย เริ่มพยักหน้าเห็นด้วย บนโซเชียลมีเดีย คอมเมนต์เริ่มหลั่งไหลเข้ามา นี่ไม่ใช่การชกธรรมดาแล้ว ยืนนิ่ง ๆ แต่ทำไมถึงไม่เสียหลักเลย นิโคเริ่มร้อนรน คราวนี้เขาวิ่งรอบเวทีหนึ่ง รอบเพื่อสร้างแรงส่งแล้วปล่อยท่าไม้ตายออกมา ทั้งเตะกลับหลัง เข้าลอย การโจมตีต่อเนื่องราวกับพายุ หากเป็นภาพ slow motion คงจะดูสวยงามน่าดู แต่สำหรับอาจารย์ชาญชัยแล้ว มันใช้ไม่ได้ผล เหมือนกับว่าเขารู้อยู่แล้วว่าการโจมตีจะมาจากทางไหน เขาไม่ได้หลบ แต่เป็นการปล่อยให้ไหลผ่าน เขามองการเคลื่อนไหว อ่านจุดศูนย์ถ่วงที่เปลี่ยนไป และเปลี่ยนตำแหน่งของตัวเองดั่งสายลม อาจารย์ชาญชัยเพียงแค่อยู่ตรงนั้น นิ่งสงบดุจหินผาที่ไม่สั่นไหวต่อคลื่นลม ทำไมมันไม่โดนวะ ความร้อนรน และความโกรธ ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของนิโคอย่างชัดเจน แต่อาจารย์ชาญชัยยังคงมีสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลง เขาหรี่ตามองคู่ต่อสู้นิ่งๆ ไม่ได้รับ ไม่โต้กลับ เพียงแค่อยู่ตรงนั้น ทั้งผู้ชมและผู้บรรยายต่างเริ่มพูดอะไรไม่ออก มันเงียบ ทั้งที่เป็นการต่อสู้ที่ควรจะอึกทึกครึกโครม แต่กลับเงียบราวกับเสียงทุกอย่างได้หายไป ไม่ตั้งการ์ด ไม่โจมตี แต่ก็ไม่ล้มลง ท่าทางที่ส่งบทนิ่งราวกับกำลังจ้องมองเข้าไปในจิตใจของคู่ต่อสู้นั้น ทำให้ไม่มีใครกล้าหัวเราะเยาะเขาอีกต่อไป จุดเริ่มต้นมันเกิดขึ้นเพียงชั่วพริบตา จู่ๆเท้าของนิโคก็หยุดชะงัก ลมหายใจของเขาติดขัด การ์ดของเขาสั่นไหว ในแววตามีแต่ความสับสน เมื่อเห็นเช่นนั้น ข้าพเจ้าก็มั่นใจได้ทันที กระแสได้เปลี่ยนทิศแล้ว กลางเวที อาจารย์ชาญชัยยังคงไม่ขยับ ไม่ตั้งการ์ดไม่ยกหมัด เขาเพียงแค่ใช้สายตาจ้องมองคู่ต่อสู้ราวกับจะมองทะลุเข้าไปถึงจิตใจ นิโคหายใจหอบพลางถอยรักษาระยะ เขาหายใจอย่างหนักหน่วงและกัดฟันแน่น บ้าเอ๋ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แม้จะไม่ได้พูดออกมา แต่สีหน้าของเขาก็บ่งบอกทุกอย่าง ผู้ชมเองก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกตินั้น การเคลื่อนไหวของนิโคดูแปลกๆไปนะ เออ ดูเหนื่อยๆทั้งที่ยังไม่โดนสักหมัดเลย บนโซเชียลมีเดียก็เริ่มวิเคราะห์กันไปต่างๆ นานา หรือว่า อาจารย์ชาญชัยเขามองเห็นทุกอย่าง คนที่โจมตีคือนิโค แต่คนที่กำลังถูกทดสอบ กลับเป็นนิโคเอง คำพูดนั้นสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุด ใช่แล้ว สิ่งที่เรากำลังดูอยู่ไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นการทดสอบ และผู้ที่ถูกทดสอบก็คือแชมเปี้ยนหนุ่มคนนั้น นิโคหยุดแตะ เขาสูดลมหายใจชั่วครู่ สิ่งที่เขาปล่อยออกมาหลังจากนั้นไม่ใช่วิชามวย แต่เป็นความโกรธ ทำไมวะ เขาตะโกนลั่น พร้อมกับพุ่งหมัดออกไป และในตอนนั้นเองที่อาจารย์ชาญชัยขยับเป็นครั้งแรก เขาเพียงแค่ก้าวเท้าถอยหลังไปหนึ่งก้าว เป็นการเคลื่อนไหวที่แผ่วเบาราวกับสายลมพัด และในวินาทีนั้นเองที่แขนของนิโคก็ฟาดผ่านอากาศไปอย่างสูญเปล่า ทำให้เคเสียหลักถลาไปข้างหน้า มีคนเคยกล่าวไว้ว่า แค่ทำให้อีกฝ่ายออกอาวุธมาได้ ก็ถือว่าชนะแล้ว อาจารย์ชาญชัยไม่ได้ขยับ แต่เขากำลังรุก โดยการไม่ตั้งการ์ดไม่เคลื่อนไหว เพื่อกระตุ้นให้จิตใจของคู่ต่อสู้สั่นคลอน เมื่อนิโคเสียหลักเพราะความโกรธ เขาก็สูญเสียศูนย์ถ่วงของตัวเองไป และตอนนั้นเองที่อาจารย์ชาญชัยก้าวเท้าไปข้างหน้าอีกหนึ่งก้าว มีเพียงแค่เท้าเท่านั้น เขาไม่ได้ออกหมัด ไม่ได้เตะ แต่ก้าวนั้นกลับมีน้ำหนักราวกับจะหยุดการเต้นของหัวใจ เสียงผู้บรรยายสั่นเครือ เมื่อสักครู่ อาจารย์ชาญชัยก้าวเท้าออกไปหนึ่งก้าวครับ เพียงแค่ก้าวเดียว นิโคที่เสียหลักอยู่แล้วก็เกือบจะล้มลงไป แต่ก็ยังพยายามทรงตัวกลับมายืนได้ บนโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยความตกตะลึง นี่มันไม่ใช่การชกมวยแล้ว การต่อสู้แบบนี้มันอะไรกัน เมื่อกี้โดนหักใจด้วยก้าวเดียวไปแล้วหรือเปล่า ในหมู่ผู้ชม ไม่มีใครหัวเราะอีกต่อไป ไม่มีใครส่งเสียง มีเพียงความเงียบที่ตึงเครียดแผ่กระจายไปทั่ว และการโจมตีครั้งที่สอง นิโคตั้งหลักได้ และคราวนี้เขารวบรวมพละกำลังทั้งหมดแต่ออกไป ลูกแตะกลับหลังสุดแรงเกิด ถ้าไม้ตายที่เคยส่งคู่ต่อสู้มานักต่อนักให้ลงไปนอนกับพื้น แต่อาจารย์ชาญชัยมองเห็นวิธีของมัน ก่อนที่ลูกเตะจะถูกปล่อยออกมา เขาย่อตัวลงเล็กน้อย เปลี่ยนจุดศูนย์ถ่วง เพียงแค่การเคลื่อนไหวเล็กน้อยนี้ ลูกเตะของนิโคก็ฟาดผ่านอากาศไปอย่างเปล่าประโยชน์ ผู้ชมคนหนึ่งพึมพำออกมา นี่ไม่ใช่การหลบ เขารู้ล่วงหน้า ผู้บรรยายตอบด้วยน้ำเสียงสงบ ใช่ครับ ราวกับว่าเขามองเห็นอนาคต ลูกเตะของนิโคเริ่มสเปะสปะมากขึ้น ท่าทางของเขาเสียศูนย์ ลมหายใจติดขัด ใบหน้าแดงก่ำ อาจารย์ชาญชัยไม่ขยับ ไม่สิ เขากำลังขยับ แต่การเคลื่อนไหวของเขานั้นเป็นธรรมชาติเสียจนมองไม่เห็น องศาของคอ การเอียงของไหล่ แกนของขา การเคลื่อนไหวของสายตา ทั้งหมดนั้นคาดการณ์การเคลื่อนไหวต่อไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ ราวกับว่าเขากำลังอ่านใจของคู่ต่อสู้ ลูกเตะของฉันต้องเร็วกว่านี้สิ ปากของนิโคขมุบขมิบโดยไม่รู้ตัว เหมือนกำลังพยายามบอกตัวเอง ต้องแข็งแกร่งกว่าใคร ทำไมกัน แต่เสียงนั้นดูเหมือนจะไปไม่ถึงหูของอาจารย์ชาญชัย เขายังคงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ดั่งสายลม ดั่งขุนเขา ท่าทางของนักพรอดที่กำลังรอให้การโจมตีของศัตรูหมดสิ้นลงไปเอง ลูกเตะสุดท้ายของแชมเปี้ยนหนุ่ม พลังทั้งหมดถูกส่งไปที่ปลายเท้า และในวินาทีที่มันแผ่วอากาศออกไป ลมหายใจของอาจารย์ชาญชัยก็เปลี่ยนไป เขาสูดลมหายใจเข้าลึก ในตอนนั้นเองที่ข้าพเจ้าถึงกับตัวสั่น การพลิกกลับได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็รับนี่ไปซะ โอเวล กลางเวที นิโคไฟเออร์แมน คำรามลั่น มันไม่ใช่เสียงตะโกน แต่มันคือเสียงคำรามที่อัดแน่นไปด้วยความโกรธ ความสับสน ความหยิ่งทะนง และความร้อนรน เป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายที่ทุ่มสุดตัว เขายกขาขึ้น บิดสะโพก เกร็งกล้ามเนื้อทุกส่วน แล้วปล่อยลูกถีบตรงออกมา เป็นการถีบที่รุนแรงที่สุด พลังทำลายล้างของมัน สามารถทะลุทะลวงกระดูกซี่โครงของมนุษย์ให้แหลกละเอียดได้ เป็นท่าไม้ตายที่ใช้ปิดฉากการต่อสู้ของนิโคมาโดยตลอด ลมหายใจของผู้ชมหยุดนิ่ง ผู้บรรยายเงียบกริบ และเท้าขวาของอาจารย์ชาญชัยก็ก้าวออกมาข้างหน้าอย่างแผ่วเบา เป็นก้าวที่เงียบเชียบ เป็นก้าวที่ไม่รู้สึกถึงน้ำหนัก ราวกับเงาที่ทอดตัวลงบนพื้น แต่ในวินาทีที่เท้านั้นสัมผัสกับพื้นเวที บรรยากาศก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ตับ เสียงทื่อๆดังขึ้นก้องเวที และในชั่วพริบตานั้น ทุกอย่างก็จบลง ลูกถีบของอาจารย์ชาญชัยปะทะเข้ากับเท้าที่กำลังจะถีบของนิโคอย่างจัง มันเป็นแบบนี้ เขารับการโจมตีของคู่ต่อสู้แบบตรงๆ ใจกลางของพลัง ปกติแล้วมันควรจะเกิดการปะทะกันอย่างรุนแรง จนทั้งสองฝ่ายกระเด็นออกไป แต่ไม่ใช่ ลูกถีบของอาจารย์ชาญชัยกลับเหมือนกับการดูดซับ เขารับพลังของคู่ต่อสู้แล้วปล่อยให้มันไหลผ่านไป พร้อมกับช่วงชิงจุดศูนย์ถ่วง สลายพลังงานแล้วส่งมันย้อนกลับไป พลังทั้งหมดของนิโคย้อนกลับมาทำลายสมดุลของตัวเอง ร่างของเขาทรุดลงคุกเข่ากับพื้นเวที เอ๊ะ ใครคนหนึ่งอุทานออกมา แค่ครั้งเดียวเนี่ยนะ นิโคเบิกตากว้าง หายใจหอบ เขาพยายามจะลุกขึ้น แต่ขาของเขากลับไม่ขยับ หัวเข่าของเขาสั่น จนไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้ อาจารย์ชาญชัยไม่พูดอะไร สีหน้าของเขาก็ไม่เปลี่ยนแปลง เขาเพียงแค่ปรับลมหายใจอย่างสงบ แล้วถอยหลังไปหนึ่งก้าว ผู้บรรยายในที่สุดก็เค้นคำพูดออกมาได้ นี่ นี่ไม่ใช่การสวนกลับครับ เขาไม่ได้หยุดมัน ไม่สิ เขาไม่จำเป็นต้องหยุดมัน มันคือการสกัดกั้นที่สมบูรณ์แบบ โซเชียลมีเดียแทบจะระเบิด เมื่อกี้มันอะไรกัน เขารับการโจมตีแล้วใช้พลังงานของอีกฝ่ายกลับไป นี่แหละคือศิลปะการต่อสู้ นี่แหละคือมวยไทย ความเงียบ ทุกอย่างราวกับถูกแช่แข็ง ท่ามกลางความเงียบงันนั้น กรรมการค่อยๆเดินเข้าไปหานิโคไฟเออร์แมน ชกต่อไหวไหม ความเงียบผ่านไปหลายวินาที ในที่สุดนิโคก็กัดริมฝีปาก แล้วส่ายหน้า ท่าทางนั้นคือคำตอบของทุกสิ่ง กรรมการยกมือขึ้น ผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ ตัวแทนจากประเทศไทย อาจารย์ชาญชัย ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีเสียงโห่ร้อง มีเพียงความตกตะลึงและความเคารพที่แผ่ซ่านไปทั่วทั้งสนาม และแล้วอาจารย์ชาญชัยก็ขยับ เขากลับไปที่กลางเวที หันหน้าไปทางนิโคที่ยังคงคุกเข่าอยู่ แล้วยกมือไหว้ลึกลงอย่างงดงาม หก ท่าทางของเขาไม่ได้แสดงความโกรธแค้นหรือความยินดี เป็นเพียงการแสดงออกถึงจิตวิญญาณของนักสู้ที่ว่า เริ่มต้นด้วยความเคารพและจบลงด้วยความเคารพ เขาไม่ใช่นักสู้ชั้นแนวหน้า ไม่ได้หนุ่มแน่น ไม่ตะโกนข่มขวัญ และไม่ตั้งการ์ด แต่ข้าพเจ้าได้เห็นแล้ว ความแข็งแกร่งที่แท้จริงอยู่ตรงนั้น และแล้วอาจารย์ชาญชัยก็เอ่ยปากเป็นครั้งแรก เธอบอกเองว่าให้โจมตีได้ น้ำเสียงของเขาเรียบเฉย ไม่ใช่การตำหนิ ไม่ใช่การโอ้อวด เป็นเพียงการกล่าวถึงความจริง คำพูดนั้นทำให้ใบหน้าของนิโคบิดเบี้ยว ไม่ใช่เพราะอยากจะร้องไห้ ไม่ใช่เพราะใจสลาย แต่มันคือเครื่องหมายของจิตใจที่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ผู้บรรยายกล่าวปิดท้ายว่า นี่อาจไม่ใช่ชัยชนะ แต่มันคือการสอนสั่งทางจิตวิญญาณ ใช่แล้ว ความแข็งแกร่งนะ ไม่ใช่กำปั้น ไม่ใช่ท่าทาง ไม่ใช่ความเร็ว การตั้งมั่นของจิตใจต่างหากที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง หลังจากนั้น อาจารย์ชาญชัยก็ไม่ได้พูดอะไรอีก เขาไม่ได้ประกาศชื่อตัวเองในฐานะผู้ชนะ ไม่ได้ชูกำปั้นขึ้นอย่างหยิ่งผยอง เขาเพียงแค่ไหวอีกครั้งหนึ่ง ไว้อย่างลึกซึ้งและเงียบสงบ ไม่ใช่การดูถูกหรือปลอบใจคู่ต่อสู้ ในการไว้นั้น มีเพียงคำว่า ขอบคุณ ขอบคุณที่ต่อสู้อย่างเต็มที่ ขอบคุณที่จริงจัง ในนั้นคือแก่นแท้ของศิลปะการต่อสู้ที่ถูกย่อเอาไว้ เริ่มต้นด้วยความเคารพ และจบลงด้วยความเคารพ มันไม่ใช่แค่การแสดงออก แต่มันคือหัวใจของจิตวิญญาณ อาจารย์ชาญชัยค่อยๆเดินลงจากเวที หลังของเขายังคงตั้งตรง เขาเดินตรงไปยังห้องพักโดยไม่หันกลับมามองผู้ชม ทุกสายตาจับจ้องอยู่ที่แผ่นหลังของเขา นิโคไฟเออร์แมน ยังคงคุกเข่าอยู่บนเวที กำปั้นของเขาสั่นเทา และในตอนนั้นเอง เดี๋ยวก่อนครับ เสียงที่แผ่วเบาดังขึ้น เป็นคำพูดที่เค้นออกมาจากลำคอที่แหบแห้ง อาจารย์ชาญชัยไม่หันกลับมา เขาเพียงแค่หยุดเดิน ความเงียบงันดำเนินต่อไปครู่หนึ่ง ในที่สุด นิโคก็ลุกขึ้นยืน แม้ขาจะสั่น แต่เขาก็ยืนตรง ผมอยากจะแข็งแกร่งขึ้น ผมอยากจะเดินตามรอยอาจารย์ครับ ผู้ชมทั้งสนามยังคงเงียบกริบ และในที่สุดอาจารย์ชาญชัยก็หันกลับมา ในแววตาของเขาไม่มีความโกรธ หรือความภาคภูมิใจ มีเพียงแววตาที่มองความเป็นจริง ถ้างั้นก็เริ่มจากการทำความสะอาดก่อน เป็นเพียงคำพูดสั้นๆ แต่คำพูดนั้นกลับทำให้ใบหน้าของนิโคปรากฏความรู้สึกขึ้นเป็นครั้งแรก ไม่ใช่ความหยิ่งทะนง ไม่ใช่ความอับยศ แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่า ความมุ่งมั่น หลายวันต่อมา วิดีโอการแข่งขันครั้งนั้น ก็แพร่กระจายไปทั่วโซเชียลมีเดีย คลิป replay มียอดวิวทะลุหลายสิบล้านครั้ง แม้แต่ในโทรทัศน์ของไทยก็ยังนำเสนอข่าวนี้ การ์ดที่ไม่ตั้งการ์ด การโจมตีที่ทำลายโดยไม่สัมผัส น้ำหนักของหมัด สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น ไม่ใช่แค่ศิลปะการต่อสู้ แต่มันคือวิถีแห่งชีวิต สื่อการต่อสู้ชื่อดังของอเมริการายงานว่า มวยไทยคือปรัชญา การไม่ตั้งการ์ดคือการ์ดที่ไม่รู้จักความกลัว พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการไม่เคลื่อนไหว ได้เอาชนะลูกเตะที่เร็วที่สุด มีข่าวลือว่านักการศึกษาในยุโรปได้นำเอาท่าไหวของอาจารย์ชาญชัย หลังจบการแข่งขัน ไปใช้เป็นสื่อการสอนด้านจริยธรรม การถ่ายทอดโดยไม่ใช้คำพูด แต่ใช้การกระทำ แม้จะชนะก็ไม่หยิ่งพยอง และในยามที่จากไปอย่างทรงบทนั้น คือศักดิที่แท้จริง เสียงชื่นชมดังกล่าว มาจากแวดวงปัญญาชน และนักการศึกษาจากหลายประเทศ ในช่องคอมเมนต์ของโซเชียลมีเดีย มีโพสต์หนึ่งเขียนไว้ว่า ฉันก็อยากจะเป็นคนแก่แบบนั้นเหมือนกัน คนที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง เขาหมายถึงคนแบบนี้สินะ ในขณะเดียวกัน ความเคลื่อนไหวของนิโคไฟเออร์แมนก็เปลี่ยนไป สัปดาห์ต่อมา ในโซเชียลมีเดียของเขา มีโพสต์หนึ่งปรากฏขึ้น ผมจะกลับไปเรียนมวยไทยใหม่อีกครั้ง ความแข็งแกร่งไม่ใช่การทำลายล้าง เริ่มต้นจากการทำความสะอาด เริ่มจากการทำความสะอาดค่ายมวยให้เป็นระเบียบ ในข้อความนั้นไม่มีเงาของความโอหังของเด็กหนุ่มในวันนั้นหลงเหลืออยู่เลย เก้าหนึ่งเก้า หมัดหนึ่งหมัด และการไว้หนึ่งครั้ง ได้สั่นสะเทือนโลกทั้งใบ สิ่งที่มันบอกเล่า ไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะ แต่เป็นเรื่องของการใช้ชีวิต แล้วคุณล่ะ มองเรื่องนี้อย่างไร ไม่ตั้งการ์ด ไม่เคลื่อนไหว ไม่หยิ่งพยอง แต่กลับแข็งแกร่งกว่าใคร แผ่นหลังนั้น หากเป็นคุณ คุณจะทำอย่างไร อยากจะเห็นอีกครั้ง ไม่มีท่าไม้ตายที่สวยหรู ไม่มีเสียงโห่ร้องกึกก้อง แต่มีชายคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างด้วยหมัดเดียว ใช่แล้ว อาจารย์ชาญชัย ท่าทางนั้นคือแก่นแท้ของมวยไทยที่เราไม่ควรลืมเลือน ความแข็งแกร่งไม่ใช่การเอาชนะใคร ไม่ใช่การได้รับชัยชนะ หรือการเป็นที่จับตามอง แต่คือการมองลึกลงไปในตัวเอง และขัดเกลาตนเองอย่างเงียบๆ ตั้งการ์ดโดยที่ไม่ต้องตั้งการ์ด ถ่ายทอดโดยที่ไม่ต้องเอ่ยคำพูด คนที่ทำเช่นนั้นได้ คือคนที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง แล้วคุณล่ะ คิดอย่างไร คุณเห็นอะไรในแผ่นหลังนั้น บอกเราในช่องคอมเมนต์หน่อยสิ สิ่งที่คุณรู้สึก สิ่งที่คุณคิด เขียนลงมาได้เลย และถ้าคุณคิดว่าอยากจะเผยแพร่ความแข็งแกร่งที่แท้จริงแบบนี้ต่อไป ก็ช่วยกดติดตามและกดไลค์ด้วย แค่กดจิตวิญญาณนี้ก็จะแผ่ขยายออกไป